สวัสดีครับ แล้วก็มาว่ากันต่อนะครับ ในตอนที่สองนะครับ ในตอนแรกผมอาจจะลืมบางอย่างแล้วก็พูดไม่ทันด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปหนึ่งอัดได้แค่สิบนาทีเองครับ ก็ต่อไปนะครับ ผมจะเน้น เรื่องเอฟเฟกต์ตัว 3d มากหน่อยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยผมจะทำเป็นพื้นนะครับ แล้วก็จะสามารถทำเป็น Isometric Top ได้นะครับ เรื่องเงานี้ผมข้ามไปเลยนะฮะ แล้วก็จับมาใส่ได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการส่งขายนะครับ เราจะต้อง expand appearance ตัวนี้ทุกครั้งนะครับ ไม่อย่างนั้นนะฮะ ไม่อย่างนั้นผมว่าถ้าส่งไปเนี่ย ผมไม่เคยส่งหรอกที่ยังไม่ expand แต่ว่าผมว่าถ้าส่งไปตกแน่นอนครับ เราต้อง expand ออกมาเป็นวัตถุอย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ จะสังเกตว่าวัตถุที่ผมทำเนี่ย ผมจะ fill อย่างเดียว อย่างเช่นผมสร้างวัตถุขึ้นมาสี่เหลี่ยมเนี่ย ผมจะไม่มี stroke เลยนะฮะ ผมลองทำ เดี๋ยวเราลองทำ stroke ดูก็ได้ครับ stroke สีแดงนะฮะ ใส่ความหนาหน่อยนะครับ พอผมใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้ฮะ 3d ปั๊บเนี่ย เอาตัวหนาๆหน่อยครับ เห็นชัดๆนะฮะ พอเรา expand ออกมานะครับ expand ปุ๊บเนี่ย เราจะได้วัตถุ หลายชิ้นเลยฮะ มีทั้งสีเขียวอยู่ข้างในด้วยนี่ฮะ แล้วก็มีกรอบนี้ด้วย ผมว่ามัน ไม่ค่อยดีครับ เราทำเป็นวัตถุที่ fill อย่างเดียวดีกว่านะครับ ก็ ต่อไปนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผม พูดถึงเรื่องการทำ ภาพแบบขวดพวกนี้นะฮะ แล้วก็การใส่ bitmap ภาพลงไปนะฮะ เป็นเขาเรียกว่า map art นะครับ ซึ่ง ถ้าทำส่งเวกเตอร์จริงๆเนี่ย มันก็ไม่ผ่านครับ ผมเคยส่งแล้วมันติด bitmap แต่ว่าเราสามารถเอาทำรูปเป็น JPEG ขายได้นะครับ ก็สมมติผมทำฉลากขวดขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่ เปิด symbol ขึ้นมานะฮะ แล้วก็โยนภาพฉลากนี้ลงไป แต่ว่าก่อนจะก่อนจะโยนลงไปเนี่ย เราควรจะก๊อปออกมาไว้ก่อน ไม่งั้นรูปตรงนี้มันจะเสียไปนะครับ ผมโยนลงไปปุ๊บ เปลี่ยนตั้งชื่อ มิวก็ได้ครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น graphic พอกดปั๊บเนี่ย วัตถุตัวนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว มันจะเป็นอิงกับตัวนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ เราก็มาเริ่มที่ขวดก่อนนะครับ ใส่เอฟเฟกต์จะเป็น Revolve นะฮะ ก็ ผมลอง preview นะฮะ แล้วก็ ตั้งเป็น Light Edge นะครับ แล้วก็ทีนี้ผมปรับ ความสว่างของขวดปรับอะไรตาม ตามใจชอบเลยนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตั้งสักห้าสิบก็ได้ครับ เพื่อความกลมตรงเนี้ยมันจะได้แบ่ง เป็น step หลายๆ step หน่อยนะฮะทำให้ขวดมันกลมขึ้น แล้วก็ละเอียดขึ้น แต่ว่าไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปก็ เราสามารถ หมุนขวดยังไงก็ได้นะฮะ จะหมุนยังไงก็ได้นะครับ เราเห็นได้ทุกทรงเลยครับ แต่ว่าผมเอามุมตรงๆก่อนก็แล้วกันนะฮะ เอามุมนี้นะฮะ เรามาดูตรง Map Art นะครับ กดเข้าไปปั๊บ <clears throat> มันจะมีส่วนของ ขวดนะฮะ ทุกๆส่วนเลย จริงๆเราสามารถ map ได้ทุกส่วน นะครับ แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นด้านในขวดกับด้านนอกขวดนะฮะ เราลองไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ด้านในเนี่ย สมมติเราผมจะ map ชิ้นนี้เนี่ย แต่ว่าดูว่ามัน มันกลับหัวอยู่นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปเรื่อยๆจนมันเป็น ชิ้นที่ตรงกับ shape ของเราเนี่ยฮะ แล้วก็กดเลือก ฉลากที่เราทำเอาไว้นะฮะ อาจจะกดคำว่า scale to fit นะฮะ เพื่อดึงให้มันตรงนะครับ กดตกลง แล้วเราก็จับตรงริมตรงนี้ฮะ มันก็จะล็อกให้เราหมุนขวดได้โดยตรงๆนะฮะ เราหมุนมาให้เห็นฉลากหน่อย ฉลากอยู่ไหน อ่า อยู่นี่นะครับ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ตกลงเลยนะฮะ แล้วก็มีส่วนฝานะครับ ใช้เหมือนกันนะฮะ Revolve กด preview ดู แต่ว่าผม อ่า โอเคครับ มันไม่ได้ ไม่ได้แมปไว้ โอเคครับ เราก็จะได้หนึ่งภาพนี้นะฮะ โดยที่อีกภาพหนึ่งอาจจะเป็นวางขวดไว้ฝาตรงนี้ก็ได้ครับ ผมทำบ่อยครับ ก็คือทำขวดปิดฝา ทำขวดเห็นฝาเพื่อให้เขาโชว์ว่า ให้โชว์ให้เขารู้ว่าฝาเราเปิดได้นะฮะ เดี๋ยวเราทำอีกภาพหนึ่งเป็นขวดล้มอยู่ก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตนะ พอเรา expand ขวดนี้ออกมานะเนี่ย รูปมัน มันเป็นน่าจะเป็น bitmap นะฮะ ส่งไปก็ไม่ผ่านนะครับ แต่ชิ้นนี้ไม่เป็นไรครับ expand ออกมาก็ได้ขวดขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะฮะ อ่า เราอยากจะเปลี่ยนสีขวดก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ color size นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ กดปั๊บเนี่ย กดตรงดูดสีหนึ่งครั้ง กด edit แล้วก็กดล็อกตรงนี้ไว้นะฮะ ลิงก์ตรงนี้ฮะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้โดยรวมๆเลยฮะ เอาสีอะไรก็ได้ครับ สีส้มก็ได้นะฮะ มันก็เปลี่ยนทั้งชิ้นฮะ เพราะว่าเราไล่เฉดอยู่นะ มันก็จะล็อกไปทั้งสี นะครับ ก็ได้แล้วครับ อ่า นี้คงไม่น่าจะขาดตกอะไรแล้วนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะฮะ ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ อย่าลืมนะครับ ต้อง expand ทุกครั้งนะครับ ถึงจะส่งผ่านนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ